ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้น ก็ตกใจอยู่เพราะว่าไม่รู้มาก่อน แต่ว่าถือว่าก็น่ารักดีอะคือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกันทำงานรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นมุกแบบนี้ ซึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไรมันก็เหมือนเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ตอบกับพี่เป้ยจะบอกอะไรกับมีมนั้นที่เกิดขึ้นมาคะ
จะบอกอะไรกัน
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
อันเนี้ยรักมากค่ะ
ได้มีเรียมค่ะพี่นัทมีเรีย
คุยกันเองนะคะ พี่ขอยกมีมนี้ให้เป็นมีมแห่งปีค่ะ
ก็ได้รับเกียรตินะคะจาก Nine Entertain Award ให้เป็นพิธีกรคู่กับน้องเชียร์ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหญิงหญิงนะคะ ในการแบบว่าเป็นพิธีกรก็ดีใจตื่นเต้นค่ะเพราะเคยได้รับรางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงในสาขาละครเวที เรื่องแม่นาคพระโขนง The Musical ด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้นค่ะ แล้วก็เคยได้รับรางวัลของ Nine Entertain ด้วย
ปีนี้พี่นัทได้ทำอะไรแบบว่า หลายๆอย่างไปเที่ยวเอยได้เป็นพิธีกรแล้วก็
ค่ะ
หลายๆ chapter ที่พี่นัทได้ทำ
ก็ครึ่งปีแรกนี้ก็ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งแบบพักผ่อนแล้วก็ได้ทำงาน เดี๋ยวครึ่งปีหลังมีอีกค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ได้ดูกันอีก เป็นเรื่องของงานทั้งงานเพลงงานแสดง อะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงด้วยเหรอพี่นัท
คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยใช่ค่ะก็มีงานให้ได้ดูกัน
อ๋อ ไป
แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวยังบอกไม่ได้
อ้าวพี่นัท
มีโปรเจกต์เหรอครับ
<laughs> คือ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือละครเวทีหรืออะไรได้กลับมาเล่นหรือเปล่า
ทางทีวีละกัน
ทางทีวี
โอเค
ในละครทีวี
ไม่ค่ะ ก็ทางสื่อทีวีละกัน
อ๋อ
โอเค ประมาณนึงแค่นี้ก่อน
ประมาณ
<laughs> ยังบอกไม่ได้ค่ะใช่ใช่
อันนี้ อันนี้เตรียมไว้แล้วหรือว่าเริ่มแล้ว
คุยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ทำงานเยอะมากปีนี้พี่นัท ใช่ไหม
เหรอคะ
เยอะไหม
เยอะเหรอ เยอะไหมอ่ะ
หรือว่าเรา
พี่ว่าก็เรื่อยๆมากกว่าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หลากหลายใช่ค่ะ
การที่โอกาสต่างๆยังคงวิ่งเข้าหาพี่นัทและพี่นัทก็ยังคงเกี่ยวไว้เสมอเหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างมันเติมไฟในฐานะคนทำงานยังไงบ้างครับพี่
ก็ดีใจนะที่ให้โอกาสนัทด้วยแหละนัทว่าทุกอย่างมันก็คงถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามานัทก็ยังรับอยู่ เพราะว่าจริงๆอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ก็ทำเกือบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีอยู่ ก็ดีใจที่ยังได้มีคนต้อนรับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดี เต็มความสามารถของเราค่ะ
เป้าหมายปีนี้ตั้งอะไรไว้บ้างพี่นัท
ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยค่ะ มีอะไรที่เข้ามาเราก็รับไว้หมด แล้วก็ รับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่ได้รับมอบหมาย ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วค่ะ
ไวรัลค่ะในงาน Nine Entertain Awards ค่ะ
ค่ะ
สะดุ้งไหมครับ
สะดุ้งเลยไหมคะเพื่อน
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
พี่เป้ยแซวไปขนาดนั้น
พี่เป้ยใช่ไหมอ๋อ ก็จริงๆอ่ะจะ ดอกแรกก่อนที่เขาพูดว่ามันเป็นมีมของเขาในละครที่เขาเล่นใช่ไหมคะ อ่ะมันก็โอเคทีหนึ่งแล้วแล้วพอมาอีกดอกหนึ่งเขาก็โยนมาให้เรา
ดอกที่สอง <laughs>
ก็ตกใจอยู่เพราะว่าไม่รู้มาก่อนแต่ว่าถือว่าก็น่ารักดีอะคือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้วเอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกันทำงานรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นมุกแบบนี้ซึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไรมันก็เหมือนเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่เสียงตบมือในหอก็ว่ากระดังแล้วโซเชียลดังกว่าครับพี่นัท
หรอคะ
แรงมาก
กลายเป็นวลีเด็ดของเดือนนี้
อ๋อวลีเด็ดของเดือนนี้
จริง
ก็นัดว่าละครเขาก็ดังด้วยแหละใช่ไหมคะกระแสเขาดีแล้วมันเหมือนกับว่า พอมาอันเนี้ยมันก็เหมือนแซวเล่นกันแบบพี่ๆน้องๆอะค่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้คิดอะไรกันมากเราเองเราก็ แบบเขาเรียกว่ามองเป็นเรื่องที่สบายๆสนุกๆแบบไม่คิดอะไรมากก็โอเคค่ะใช่แล้วตัวนัทไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
สองวันนี้มีคนมาทักด้วยประโยคนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ได้เจอใครอะค่ะส่วนใหญ่ไม่ได้อะไรคือแล้วก็แล้วไปแบบว่าไม่ได้กลับมาคิดอะไรต่อแต่ว่าแล้วแต่เลยค่ะคือแบบมันก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่ารักน่ารักมากกว่าแบบพี่น้องแซวกัน
พอมีมันเกิดขึ้นหลายคนก็คือเชียร์พี่นัทเหมือนกันว่า
ค่ะ
มันอาจจะทำให้พี่นัทมีความสุขมากขึ้นในการแบบ
<laughs>
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ใครจะยังไงได้เลยค่ะนัทก็แล้วแต่ทุกคนใคร happy แบบไหนก็ตามสบายเลยค่ะ
พี่นัทเราหลังจากนั้นได้คุยกับพี่เป้ยไหมครับหลังจากแบบ
ยังเลยหลังจากนั้นก็ไปทำงานแล้วก็เดินทางต่างจังหวัด
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าตัวเองยังไม่ได้โพสต์อะไรงานเงินนิดหน่อยเองแบบ ไม่ค่อยยังไม่ได้คุยวันนี้น่าจะเจอเป้ย
หรือพี่เป้ยมี inbox อะไรมา
ยังไว้จอเลย รอเจอตัววันนี้
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ตอบกับพี่เป้ยจะบอกอะไรกับมีมนั้นที่เกิดขึ้นมาคะ
จะบอกอะไรกัน
คงไม่ได้พูดอะไรหรอกคงหัวเราะกันอะเจอหน้ากันคงหัวเราะแล้วไปกอดกันมากกว่าใช่
แล้วกับคำนี้ล่ะครับผัวที่ดีคือผัวใหม่พี่นัทคิดยังไงกับคำนี้บ้าง
ไม่
<laughs>
<laughs>
ก็มันความหมายมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องแปลอะมันก็คือแบบ มันก็เป็นคำที่มันสั้นๆได้ใจความมันก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของละครที่เขาเล่น แล้วก็ใครจะเอามาใช้ในชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะคือนัทก็แบบมองเป็นเรื่องแบบธรรมดาขำๆไม่คิดอะไรมากละกันใช่ค่ะก็เอาเป็นว่า ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะคะ <laughs>
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดมากอะไรให้มันเป็นเรื่องแบบระหว่างแบบพี่น้องเขาคุยกันแบบว่าสนิทกันถึงคุยกันแซวกันได้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ โสดสนิททำงาน เต็มที่
ก็โสดค่ะโสดโสดสนิทค่ะ <laughs>
พร้อมไหมคะ
พร้อมอะไรคะ
พี่นัทพร้อมไหมคะ
พร้อมดูละครเวทีใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
พร้อมตามมีไหมคะ
พร้อมตามคำพูดนั้นไหมคะ
No comment ค่ะ <laughs>